ฉันเกิดมาเพื่อเป็นผู้เลือก ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตัวเลือก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ทริคและเคล็ดลับที่ บอกกันง่ายๆ เอาไปใช้กันแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนอีกครั้งสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็ขาประจำนะคะ เย่คุณยอดเยี่ยมมากที่ตามมาฟังและนำไปใช้ได้ทุกคลิปนะคะ ระยะนี้ก็มีข่าวดีต่างๆเข้ามาบอกเล่าเรื่องราวของความสำเร็จของแต่ละคนที่ฟังคลิปที่กันแชร์ประสบการณ์แล้วก็ได้สอดแทรกวิธีการใช้กฎแรงดึงดูดเข้าไป แล้วประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้กันก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะว่ากันเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปว่าคนส่วนใหญ่อะ จะไม่กล้าที่จะดึงดูดสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ฉันจะได้มันเหรอ ฉันจะคู่ควรกับสิ่งที่ฉันต้องการจริงเหรอ คือเราอะจะเขียนสิ่งที่เราต้องการลงไป เรายังไม่รู้เลยว่า เราต้องการอะไรหรือเรากลัวที่จะ เลือกสิ่งนั้นนะคะ เป็นเพราะอะไรหลายๆอย่างจากประสบการณ์ในชีวิตเดิมๆที่เคยเจอมา จากประสบการณ์ชีวิตครอบครัวที่ทำร้ายจิตใจเรา ความรักที่ไม่สมหวังหรืออะไรต่างๆที่คอยฉุดรั้งให้คุณไม่เลือกในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างจริงๆจังๆแล้วนะคะ เพราะว่าคนดีๆอย่างคุณสมควรที่จะได้เจอความรักดีๆ งานดีๆ เงินดีๆ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ซึ่งถ้าเราพูดถึงงานนะคะ บางคนแบบว่าทำงานดีมากเลย ขยันทำงาน รับผิดชอบในหน้าที่การงาน แต่ในความเป็นจริงที่เราเห็น คนเหล่านี้มักจะได้ค่าตอบแทนที่น้อย แล้วก็จะไม่สู้คนที่ทำงานน้อย แต่ว่ามีความปฏิสัมพันธ์หรือว่า ประจบประแจงแล้วก็ได้ดี มีถมไปแบบนี้ที่เราเคยเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมอนุญาตให้คุณ เลือกในสิ่งที่คุณต้องการได้ สิ่งที่คุณจะสามารถเลือก ในแบบที่คุณต้องการได้ แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่คุณเลือก คุณต้องกลับมานะคะ คุณต้องกลับมาเข้าสู่บ้านของตัวเอง บ้านของตัวเองยังไงคือบ้านหรือจิตวิญญาณของเรา หมั่นพูดคุยสำรวจตัวเอง ยามใดที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกสับสนในหัวใจ คุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับอะไร คุณเบื่อหน่ายกับชีวิต คุณไม่สุขสมหวังสักที เพราะอะไรรู้ไหมคะ เด็กน้อยภายในตัวของคุณนั้น ร้องไห้แล้ว ต้องการคิดถึงเหลือเกิน จากไปไหนเนาะนาน 20 30 40 ปีไม่เคยกลับมาหาฉันเลย เด็กน้อยเฝ้ารอนะคะ เฝ้ารออะไรเอ่ย รอความรักจากเธอ รอความรักความปรารถนาดีความเอาใจใส่ของคุณ เด็กน้อยนั้นคือจิตใต้สำนึกนะคะ บางทีนะเวลาที่เรากำลัง เปิดประตูเข้าสู่จิตใต้สำนึกนะคะสำหรับใครที่เคยทำโปรเซสที่เข้าสู่ส่วนของจิตใต้สำนึกเนี่ย เข้าไปเจอเด็กน้อยคนนั้นนะคะ ร้องไห้ แก้มมอมแมมน้ำตาไหลอาบแก้ม ซึ่งตอนที่กันทำแรกๆนะคะ ตอนที่เข้าไปสวนจิตใต้สำนึกเนี่ย เด็กน้อยนะคะ เข้าไปเจอเด็กน้อยก่อน โอ้โห หน้าตามอมแมมมากเลย มันคือตัวเรานี่แหละ ตอนอายุประมาณ 3-5 ขวบ 3 ขวบ มอมแมมไว้ผมบ๊อบ แต่หน้าก็คือแบบก็น่ารักนะ นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆไว้ ตอนที่เข้าไปเจอร้องไห้แบบคิดถึงร้อง เขารอเราอยู่ เขารอเรากอดนะคะ ซึ่งการร้องไห้กับตายเลยตอนนั้นนะครั้งแรกนะคะ ที่ได้รู้จักการเข้าไปสวนจิตใต้สำนึก ได้เข้าไป process การรักตัวเองเนี่ย การร้องไห้หนักมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบโอ้โห ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเป็นเนี่ย เพราะว่าเราละเลยตัวเอง เราไม่เข้าใจ ในสิ่งนี้ เราเป็นคนเกรี้ยวกราดเพราะอะไร เรา ขาดพลัง หรือเราทำอะไรเราก็แพ้คนอื่นตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันมาจากเด็กน้อยข้างในของเราอ่อนแอ หรือจิตใต้สำนึกได้กักเก็บความรู้สึกว่า ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่หนึ่ง ไม่เคยประสบ ไม่เคยสุขสมหวังและเป็นรองตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในสมัยอดีต ซึ่งก็มันก็เป็นมาแล้วกันก็จะซีเรียสกับเรื่องเหล่านี้มาก เพราะมีตัวเปรียบเทียบมาตลอดตอนที่กันเติบโตมานะคะ ซึ่งนั่นแหละเด็กน้อยข้างในร้องไห้ แต่เราก็เข้าไปกอดและปลอบโยนเขา เราเข้าใจ เราให้ความรักความอบอุ่น จนเด็กน้อยนั้นเติบโตในด้านจิตใจที่แข็งแรงขึ้น จิตใต้สำนึกเราแข็งแรงขึ้น ตัวเราสุขภาพจิตก็ดีขึ้น พอทำงานร่วมกันอย่างเงี้ย มันก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ ทีนี้กันอยากเล่าประสบการณ์เพื่อที่จะตอกย้ำคนที่ คิดว่า มันจะได้จริงเหรอ หรือว่าฉันไม่คู่ควรอะแต่ก็อยากจะขอนะ กันมีเรื่องเล่า2เรื่องมาฝากคุณนะคะสำหรับเรื่องที่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เราคิดว่ามันจะเป็นตามจิตของเรา มันจะได้ เมื่อคุณคิดและตัดสินใจว่าคุณอยากได้สิ่งนั้นจริงๆ หรืออยากจะ เข้าสู่ประสบการณ์นั้นจริงๆเนี่ย คุณกล้าคิดก่อนนะคะ กล้าคิดว่าสิ่งนั้นมันเหมาะสำหรับคุณ กล้าคิดว่าสิ่งนั้นมันคุณคู่ควรที่จะได้มันน่ะ กล้าคิดกล้าดึงดูดกล้าพูดกล้าพูดกับตัวเองกล้าบอกเจ้าจีนี่ ให้ไปหาวิธีมาว่าเราอยากทำแบบนี้นะหาวิธีมาเราอยากได้อันนี้นะหาวิธีมาทำอย่างไร ซึ่งเรื่องที่หนึ่งนะคะที่จะเล่าเนี่ยสมัยตั้งแต่ยัง ไม่ได้เข้าสู่กฎแรงดึงดูดจริงจัง แต่ก็พอรู้บ้างเรื่องของการดึงดูดแต่ไม่ได้เข้าถึงเข้าลึกเรื่องของการความขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ รู้แค่นี้นะคะว่าชีวิตของเรานั้นอยากได้สิ่งนี้เหลือเกินเราคลั่งไคล้มากเรา อยากเข้าไปใกล้อ่ะ เรื่องของเรื่องนั้นก็คือ ถ้าคุณคิดที่จะดึงดูดการเข้าไปใกล้ชิดดาราสักคนหนึ่ง คุณคิดว่าคุณกล้าไหมคะในขณะที่เวลานั้นเขามีชื่อเสียงที่โด่งดังซึ่งประสบการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับกัน ในครั้งหนึ่งนะคะกันคลั่งไคล้นักร้องคนหนึ่งมากคลั่งไคล้แบบ ชอบมากๆเลยนะคะชอบมากๆแล้วตอนนั้นเขากำลังดังมากเลย หล่อและสไตล์กันก็ต้องมีเครามีหนวดอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นเป็นนักร้องคนไทยนะคะชอบน้องเขามากๆเลยเป็นนักร้องเพลงร็อกเพื่อที่จะไม่ต้องเอ่ยชื่อเนาะเราไม่ได้พาดพิงใครแต่เล่าเพื่อเป็นประสบการณ์ก็แล้วกัน ครั้งนั้นกันชอบมากกันฟังเพลงเขาเช้ากลางวันเย็นมีความสุขมากเลยเหมือนเรากรี๊ดดาราทุกคน เคยกรี๊ดไหมเคยกรี๊ดบังทันไหมแฟนคลับกันนี่จะรู้จักบังทันไหมเนาะ BTS รู้จัก BTS ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราแบบ กรี๊ดเราคลั่งมากเราอยากเข้าไปใกล้เราอยากรู้จักเราอยากให้เขารู้ว่าเฮ้ย it's me นี่คือฉันมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้อะไรเงี้ยพูดแล้วก็ยังตื่นเต้นนะแต่นานแล้วเนี่ยเป็นแบบ10 กว่าปีแล้วนะแต่อยากมาเล่าพอดีก็ นึกได้ก็เลยอยากมาแชร์สำหรับคนที่ไม่คิดว่าสำหรับคนที่คิดว่า มันจะเป็นไปได้เหรอไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าฝันนะคะมันเป็นไปได้หมดละค่ะถ้าเราจะเอาอะความหน้ามึนของกันอะนะคะ เล่าต่อ กันอะก็ไม่รู้กันก็คิดว่ากันใช้จินตภาพโดยที่กันยังไม่รู้ละเอียดนะคะว่ามันต้องใช้ยังไงกันก็คิดว่ากันชอบคนนี้มากเลยกันอยากรู้จักเขาอยากให้เขารู้ว่า มีเราอยู่บนโลกใบนี้กันก็ตามโซเชียลมีเดียเขานะคะก็ไปตามแล้วทีเนี้ยก็คือเราชอบมากเราก็ใช้ชีวิตดำเนินไปปกติ เลยแต่ว่ามันจะมีทางไหมเนาะที่เราจะสามารถติดต่อเขาได้นอกจากการไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแต่กันก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่ากันไม่ชอบที่คนเยอะๆถ้าเคยไปดูก็เคยไปดูสมัยที่พี่แบงค์วงแคลสไปดูหลายที่อยู่แล้วก็เคยให้ของขวัญกับ มือให้กับพี่แบงค์ด้วยนะคะหล่อมากแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้เราอยู่ในวัยทำงานละตอนสมัยพี่แบงค์เราเป็นวัยรุ่นเราตามได้ตามกรี๊ดตามเจ็ดสีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็เคยบ้าดารามาก่อนนะคะแต่ไม่ถึงคลั่งแบบ เป็นซาแซงนะไม่ใช่เราแค่แบบอยากไปเจอเขาตัวจริงๆอะไรเงี้ยถ้าเราไปดูในผับมันก็จะถึงคนเยอะแต่เราก็จะได้เห็นชัดหน่อยเจ็ดสีคอนเสิร์ตกันก็เคยไปมานะคะ คนเยอะแล้วก็มีแต่เด็กวัยรุ่นก็สนุกดีเป็นประสบการณ์ของเรา แล้วก็ ทีนี้น้องคนนี้กันชอบมากกันก็ไปติดตามในสื่อโซเชียลมีเดียก็ดูทุกวันเลยนะคะ กันก็ ทำยังไงเนาะอะไรเงี้ยแต่กันก็คิดภาพเลยว่าเราจะได้รู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาก็มีวันหนึ่งนะคะที่เขาลงรูปกับแม่ของเขา ลงรูปกับแม่ของเขาแล้วก็พอดีแม่ของเขาก็รับเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งกันก็ได้ช่องทางละ ก็เลยไปจองนะคะไปจองเรื่องของการเปลี่ยนชื่อ ซึ่งก็ชื่อที่กันใช้อยู่เนี่ยก็ชื่อปัจจุบันนี้แหละนะคะชื่อเล่นเขาให้ชื่อเล่นมากับชื่อจริงคือตอนนั้นชีวิตมันไม่ได้โอเคก็เลยอยากจะเปลี่ยนใหม่ให้หมด เปลี่ยนใหม่ให้หมดอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็ดูให้แล้วก็เปลี่ยนซึ่งถามว่าชื่อที่ใช้ชื่อกันเนี่ยมันก็เป็นชื่อที่ค่อนข้างจะซาเครดสำหรับกันนะคะเพราะว่ากันคิดว่าเป็นชื่อที่ทรงพลังเดี๋ยวนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อใน Instagram นะคะเปลี่ยนเป็น Gun Keeratichaikan เหมือนเดิมเลยเหมือนกับชื่อของ Facebook นี่แหละ แล้วก็ ชื่อของYouTube ด้วยนะคะแต่ของ Facebook อะกันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเดี๋ยวมันต้องค่อยๆเปลี่ยนมันเปลี่ยนทีเดียวไม่ได้ไง กันก็ ใช้ชื่อนี้แหละกันคิดว่ามันเป็นตัวกันแล้วมันเป็นอะไรที่ทรงพลังแต่ใครถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนหรืออยากจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย ถ้าคุณคิดว่าชื่อนี้มันใช่คุณแล้วคุณคิดว่าคุณ เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วมันดีสำหรับคุณคุณอินกับมันอะชื่อที่ทรงพลังที่สุดคือชื่อเล่นนะคะชื่อเล่นที่แบบเรียกเราประจำหรือว่าเราจะเอาชื่อนี้ไปตั้งให้กับเจ้าจีนี่น้อยของเราก็ได้หรือเป็นชื่อที่คุณคุ้นเคยตั้งแต่วัยเด็กนะคะจิตใต้สำนึกจะได้ตอบสนองซึ่งเด็กในจิตใต้สำนึกของกันอะมันไม่ใช่ชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่เราคุ้นเคยแล้วก็แต่งตัวทำผมอะไรแบบที่เราคุ้นเคยในวัยเด็กของเรา ก็คือตัวเราย่อส่วนนั่นแหละค่ะ ทีนี้กันได้ชื่อได้อะไรมาแล้วกันก็มีโอกาสได้คอนแทคกับคุณแม่เขา ก็เลยได้เบอร์โทรได้อะไรเงี้ย ซึ่งก็ได้คุยแล้วก็ได้ไปทำการดูดวงเปลี่ยนชื่ออะไรไม่รู้นะคะตอนนั้น <laughs> แล้วก็ คุยมาเรื่อยพอดีก็ได้มีโอกาสเจอคุณแม่หลายครั้งนะคะก็ไปทานข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยคุณแม่น่ารักมากแต่ตัวน้องเขานะ ก็เข้าใกล้แต่ยังไม่ได้อะไรเพราะว่าเขามีคอนเสิร์ตเยอะมากเลยแล้ววันหนึ่งเมื่อไม่นานนะคะหลังจากที่เจอคุณแม่เมื่อวันหนึ่งหรือว่าเจอก่อนจำไม่ได้แบบแน่นอนเป๊ะๆเรามีโอกาสเขาทำแบบ สินค้าออนไลน์เราก็เลยแบบว่าไปซื้อนะคะเราก็เลย ไปซื้อเสื้อของเขาแล้วก็ได้คุยมีโอกาสได้คุยซึ่งได้ติดต่อทางไลน์ก็เป็นไลน์ของเขาก็คือตัวเขาอะรู้เลยว่าเราเขาก็เรียกว่าพี่สาวผมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบได้คุยได้มีโอกาสที่ ใกล้ชิดในแบบที่ exclusive อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ใช่แบบทางนั้นนะเธอไม่ใช่ฉันไม่ได้จิตใจไปทางนั้นเพราะว่าฉันบอกแล้วว่าสมัยก่อนฉันเป็นคนไก่อ่อนมาก <laughs> อย่างเงี้ยอ่อนดอยมากนะคะเป็นคนตรงๆทื่อๆไม่เคยมีจริตจักร้านอะไรนะคะ <laughs> พอพูดเรื่องนี้นะหน้าบางคนมันลอยเข้ามานะคะเขาแบบ ไม่ค่อยอยากให้กันพูดเรื่องแบบนี้พลังงานมันก็เลยเข้ามาก็แปลกดีนะเวลาที่จะพูดเรื่องกรี๊ดชายหนุ่มคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกทีนะคะไม่รู้ว่าเพราะอะไร ซึ่งเราก็แบบเราก็ดีใจนะเราได้คุยกับเขาได้แบบว่าตอนนั้นเขามีซีรีส์ด้วยกันก็ดู เฮ้ยก็แบบโอ้โหหล่อจังเลยว่ะไอคนนี้มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามภาษาคนบ้าดาราคนหนึ่งอ่ะเธอ กันก็ได้คุยได้ติดต่อก็คือได้เวลาติดต่อไลน์ก็ติดต่อเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ญี่ปุ่นเขายังไลน์มาคุยด้วยคือเขาอาจจะรู้สึกดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะกับเราเป็นแบบ อบอุ่น พี่สาวอะไรอย่างเงี้ยคือขอเป็นพี่สาวก็ได้นะคะอะไรอย่างงี้แต่เราก็ ถามว่าชอบไหมก็ชอบแบบชอบดารานะไม่ได้ชอบแบบว่าความรักเพราะเราไม่กล้าคิดไงใครจะไปกล้าเนาะ ใครจะไปกล้าคิดแบบนั้นเหมือนกับที่บางคนเคยรู้สึกแบบนี้นะคะแต่การอยากจะบอกคุณว่าถ้าเราชอบหรือเราอยากได้เราต้องหน้ามึนเราต้องเอาให้ได้มันอาจจะไม่ใช่เวลานี้ที่เราคิดว่าเรามัน ยังไม่เหมาะสมแต่เราสามารถทำตัวให้คู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการได้ถ้ามันผิดพลาดไปครั้งแรกไม่ได้ครั้งต่อไปเราพัฒนาและปรับปรุงเอาครั้งที่มันพลาดอะมาเป็นครูเราแล้วครั้งต่อไปเราจะไปได้ฉลุย ซึ่งเห็นไหมมันไม่มีทางเลยนะคะที่จะสามารถมาโคจรหรือเข้าไปติดต่อเขาได้แต่เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องการแบบนี้ จักรวาลก็จะเปิดทางให้กับเราเราสามารถที่จะ ได้พบเขาได้เจอเขาในแบบ Exclusive แบบที่เราต้องการนี่ดารานะดังด้วยนะคะตอนนั้นดังมากๆแต่เป็นนักร้องเป็นดาราเป็นนักร้องอ่ะ ดังมากๆจนไม่คิดว่าโอ้เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นมันเป็น Amazing ในชีวิตเรื่องนึง นั่นแหละแล้วกันก็ยังคุยกับ แม่เขาจนตอนนี้เขาก็แบบก็ยังร้องอยู่แต่ก็ไม่ได้ดังเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เฟดตัวไปทำธุรกิจเนาะวัยรุ่นพอแบบอายุเยอะขึ้นมันก็ต้องเปลี่ยน เส้นทางการเดินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มันเป็นสิ่งที่กันเคยพบเจอมาอยากจะบอกคุณว่า ถ้าคุณจะเอาอะไรคุณเอาให้สุดแล้วคุณมาพัฒนาปรับปรุงให้คู่ควรคุณรู้นะคะว่าการที่เราทำตัวคู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการนั้นเป็นอย่างไรแต่ไม่ใช่บอกว่าฐานะไม่ได้เท่าเขาหรือเงี้ยทำตัวให้คู่ควรในฉลาดทางด้านปัญญาหน้าตามารยาทก็ทำให้มันดูดีให้มันดูเป็นคนที่แบบ น่าคบหาน่ะถ้าเป็นคุณน่ะคุณบอกว่าคนนี้ต่อให้แบบฐานะการเงินยังไม่ได้รวยเท่าเราแต่ว่าถ้าคุณน่าสนใจอ่ะโอกาสที่คุณจะเติบโตอะไรอย่างเงี้ย มีคุณก็ เป็นคนน่าสนใจคุณก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนั่นแหละ คุณก็สามารถได้สิ่งที่คุณต้องการได้นะคะแต่อยากให้คุณนั้นกล้าที่จะ ร้องขอในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยให้คุณกล้าที่จะขอก่อนว่าคุณได้แบบไหนแต่ถ้าคุณทำตัวไม่คู่ควรจริงๆคุณก็ไม่ได้สิ่งนั้นหรือตราบใดที่สิ่งที่คุณต้องการนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณมันเป็นของคนอื่นจักรวาลจะไม่เอามาให้คุณนะคะ แต่ถ้าพลังงานตรงกันเมื่อไหร่ความเร็วเท่ากับความรู้สึกจริงๆค่ะความเร็วเท่ากับความรู้สึกจริงๆซึ่งตอนนั้นกันก็รู้สึกว่ากันมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้กันรู้สึกดีมากๆนะคะแล้วเรามีโอกาสที่จะได้คุยกับเขาในแบบที่แบบเขารู้ว่ามีเราอยู่ในโลกนี้เว้ยเรารู้สึกดีมากเมียเราจะกรี๊ดอยู่นั่นแหละนะคะเราแอบกรี๊ดแอบชอบโดยที่เขาไม่รู้จักเราไม่ได้นะคะทุกคน เรื่องนี้ก็คือคิดว่าความเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้จริงๆ มันเป็นไปแล้วนะคะหลายๆเรื่องนี้ยกมาให้ฟัง Amazing มากนะตอนนั้นขนาดใช้กฎแรงดูดยังแบบ งูงูปลาปลายังไม่เก่งนะแต่ก็ visualize แล้วฉันเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าฉันได้คุยกับเขาฉันได้ติดต่อ เขารู้ว่ามีฉันอยู่บนโลกใบนี้นี่คือ point นะคะ point ของกันคือเขารู้ว่ามีฉันอยู่บนโลกใบนี้ก็คือเขาจำได้เลยนะเพราะได้คุยไลน์กันหลายครั้ง ก็นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ในชีวิตที่เคยได้พูดคุยกับ ซุปตาที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นสำหรับเราเพราะว่าโลกมันก็คนละโลกแล้วอยู่อ่ะแบบ เราแค่พนักงานธรรมดาอะไรเงี้ยเขาคิดแบบนี้ไงจริงๆมันก็เป็นคนเหมือนกันนะคะมันไม่มีใครสูงไปกว่าใครหรอกเราก็มาจากแสงเหมือนกันแต่เราก็คือ ต้องอนุญาตตัวเอง ต่อมาเรื่องที่สองนะคะเรื่องที่สองที่อยากจะเล่าถึงชายคนหนึ่ง โอเค เล่าถึงเรื่องของชายคนหนึ่งที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่อันนี้ไม่ใช่แฟนนะไม่ใช่แฟนที่คบหรืออะไรเงี้ยแต่เป็นประสบการณ์ชีวิตความรักอย่างหนึ่งที่เคยเจอมาเหมือนกันซึ่งก็ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้นะคะกันเคยเล่าไปแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ดีเทลไม่ได้พูดถึงเขาให้มากพอซึ่งก็ มันเป็นความประทับใจหนึ่งที่คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะอันนี้มาจากการขอจากจักรวาล ขอตลอดขอแล้วก็ไปไม่รอดเนี่ยนะจักรวาลบอกตอนนั้นน่ะนะคะ ตอนนั้นก็คือแบบ ก็ คนรักก็คือแบบ ตอนนั้นก็คือเราก็ขอคนคนนึงมาเพราะว่าช่วงนั้นเราโสดอยู่ช่วงนึงหลังจากที่ เราโสดอยู่ช่วงนึงเพราะว่าคนที่เราคบเขาก็ตัดสินใจไปมีคนอื่น แต่ตอนนั้นก็คือแบบมีแบบ ไม่ได้ เขาไม่มีคนอื่นแหละเราก็เลยเหลือเราเป็นสถานภาพโสด แล้วก็ขออีกเราขอคนที่แบบคือสเปคไม่ซ้ำเลยอะตอนนั้นอะคิดว่าอยากจะได้คนตัวใหญ่ปกป้องคุ้มครองเรายิ้มหล่อๆฟันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงฐานะก็คือร่ำรวยนะคะผู้ชายของกันต้องร่ำรวยทุกคนที่กันคิดนะคะ หลังจากที่ awakening แล้วเราต้องมีผู้ชายรวยมา support เรานะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะแต่นี่มันคือสเปคของกันกันจะเล่าให้คุณฟัง กันก็ คิดว่าผู้ชายคนนี้ที่กันเจอนะคะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่เจอตัวจริงนะ ตอนนั้นนะคะ ยังไม่เจอตัวจริง แต่ก็มีโอกาสได้รู้จักว่าคนนี้นะ หล่อล่ำกล้ำใหญ่ สีผิวก็แบบว่าผิวสีอะแต่หล่อ ถ้าใครเคยดู Emily in Paris นะ พระเอกคนไม่ใช่พระเอกสีคู่ของนางเอกอะ ที่ซีซั่นล่าสุดเนี่ยคือแบบชื่ออัลฟี่อะหล่อมากๆก็ประมาณนั้นแต่จะสูงกว่านั้น นะคะ คือเล่นกล้ามแล้วก็ตัวใหญ่อะไรเงี้ย ในชีวิตก็เคยชอบคนผิวสีอยู่2คนนะคะ คือชาวบักเล่แล้วก็คนนี้ชาวบักเล่ที่เป็น นักบาสเกตบอลนะคะกันเป็นวัยรุ่นยุค90นะ มันก็เลยต้องแบบ วัยรุ่นใหม่ๆก็อาจจะไม่รู้อะไรเงี้ย ก็เลยก็ ชอบคนนี้ ก็โหรู้สึกว่าแบบอบอุ่นนะคะ แต่คนที่กันบอกว่าเคยชอบปาร์ตี้อะไรเงี้ย กันไม่คิดนะคะว่าเขาจะมาเมืองไทยจริงๆตอนนั้นอะที่กันคุยมานะคะ ก็รู้สึกแบบอบอุ่นมาก รู้สึกว่าแบบว่า มีคนแบบห่วงใยเราคนอะไร แต่เขาก็ทำงานแบบ เวลาไปทำงานเนี่ยก็คือไปแบบนานมาก ไปหลายเดือนทำงานติดต่อกันยาวๆเหมือนกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้ติดต่อแต่สุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราขอจักรวาลทุกวันเลยแบบว่าขอให้ความเป็นไปได้เกิดขึ้น ขอให้เขามาที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย เราอยากเจอเขา ซึ่งก็ไม่นานเลยนะจักรวาลจัดให้จริงๆอ่ะแล้วเขาก็มาที่เมืองไทยจริงๆ แล้วมานานด้วยช่วงนั้น มาหลายเดือนอ่ะ2 เดือนกว่าถึง3 เดือนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกันก็คิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่อันนี้คือหลังจากที่รู้จักกฎจักรวาลแล้วก็คือทำช่องนี้แหละก็มันไม่นานมาเนี่ยไม่นานว่าปี2ปีที่แล้วก่อนโควิดเนี่ย นั่นแหละช่วงหนึ่งมันมีช่วงที่กันห่างกับคนนั้นไปนะคะ มันก็ซับซ้อนดีนะชีวิตความรักเนี่ยบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องนิยายที่กันแต่งซึ่งกันบอกว่าถ้ามันเป็นนิยายก็ดีเราจะได้ไม่รู้สึกอะไรนะจะได้ไม่รู้สึกว่าเจ็บไม่ได้รู้สึกว่าหัวใจโดนกรีดอ่ะคนเราอ่ะเวลาเจ็บเรื่องของความรักความรักไม่สมหวังกันเข้าใจทุกคนนะเวลาที่ใครเข้ามาปรึกษาเรื่องนี้เมื่อก่อนกันจะปิดรับหมดเลยเพราะว่ากันไม่อยากรับพลังงานลบด้านนี้แต่ตอนนี้กันต้องทำเพราะว่ากันอยากจะช่วยเหลือบรรเทาเบาบางความเจ็บปวดทำให้เขากลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนที่จะสามารถดึงดูดคนรักได้นะคะทุกคนก็เหมือนกัน กันอยากช่วยเพราะว่ามันจะได้เป็นกุศลหนุนนำชีวิตของการให้กันนั้น ราบรื่นกับสิ่งที่มีในวันนี้นะคะ <laughs> เราไม่รู้อนาคตข้างหน้าแต่เราก็แบบ จะไม่คิดอะไรที่ไม่ดีแต่เราก็อยากช่วยจริงๆอยากให้คนเรามีความคนมันอยากมีความรักอ่ะก็ต้องมีปะ ก็ต้องได้ไหมไม่ใช่แบบคุณเกิดมาคุณไม่มีคู่คุณไปแบบโอ้ให้ใครมาพูดชีวิตของเราเราต้องมีถ้าไม่มีเราก็แสวงหาอะไรมันจะสู้การแสวงหาของเราวะ นะคะกันบอกแล้วว่าทุกๆคำพูดของคนอื่นกันไม่เชื่อกันเชื่อตัวเองถึงมันจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ให้กูสู้ให้สุดก่อน กันนั่นแหละเขาก็ ก็มีโอกาสก็มาเลยหลังจากที่เราร้องขอจักรวาลทุกวันนะบางทีไม่ได้ติดต่อกันแต่แบบเขาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไกลอะเราก็ไม่รู้ละเพราะว่าแบบหนุ่มโสดมันก็ ล่อแมลงได้ดีมากอะนะคะฐานะการเงินอะไรมันก็พร้อมหมดอะ50กว่าแล้วอะ แต่แซบเพราะว่าแซบ <laughs> แซบเพราะว่าออกกำลังกายดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยดูไม่แก่ก็เลยดูแบบเฟสดูแบบสดชื่นนี่คือไอดอลนะคะในการออกกำลังกายของกันเหมือนกันเพราะกันก็อยากให้เซลล์ทุกเซลล์มันดูอ่อนวัยแล้วก็แข็งแรง เหมือนกับแบบ ยังหนุ่มยังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แบบว่ากันก็คิดว่าสิ่งนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นกับกันได้เลย เขาไม่น่าจะมาอะไรเงี้ยก็มาจริงๆพอมาแล้วแบบเรารู้สึกว่าจักรวาลให้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆถ้าเรารู้จักที่จะ ร้องขอ เรารู้จักที่จะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะถ้าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเราร้องขอไปเถอะแล้วเราทำตัวให้คู่ควรทำพลังงานให้คู่ควร คู่ควรในที่นี้หมายถึงว่าคู่ควรในสิ่งที่ต้องการรับมันเข้ามา เราจะจินตภาพจินตนาการถึงคนที่เรารักแบบไหนก็ได้ หรือคนที่เราชอบแบบไหนก็ได้นะคะจะ18บวกหรืออะไรก็ได้ <laughs> มีบางคนบอกว่าเอาเข้ามาคิดแบบนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่สบายใจก็เบลอหน้าสิถ้าเป็นพลังงานของเขาอะวันนึงอะเมื่อเราคิดว่าเราได้อยู่กับเขาเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้เหตุการณ์นั้นมันเป็นจริงแต่ถ้าคุณแบบไม่สบายใจเพราะว่า คุณคิดว่าเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเอามาจินตนาการคุณกลัวปุ้ยปุ้ยำเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เบลอไปให้เอาพลังงานอะ ของเนื้อคู่ของคนที่เราเขียนใน master list ขึ้นมาสิเพราะบางทีมันไม่ใช่คนที่เราชอบอยู่ในปัจจุบันก็ได้เพราะว่าจักรวาลจัดสรรสิ่งที่คู่ควรให้กับเรา เราก็เบลอหน้าไปและโลกของควอนตัมอ่ะคุณก็สร้างมันมาให้ ชัดเจนให้มันเป็นแบบเหมือนมันเกิดขึ้นมาแล้วในชีวิตของเราให้อยู่ในมโนสำนึกของเรา เพราะเราคือผู้เลือกเราอยากให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ ในเหตุการณ์ในชีวิตของกันอ่ะมันมีอะไรมากมายหลายอย่างที่ มันเหลือเชื่อมากๆมัน Amazing มากๆแต่มันก็เกิดขึ้นจริงนะคะอย่างเช่น2เรื่องที่เล่าไปเนี่ย มันไม่ได้ง่ายนะทุกคนที่จะเข้าไปแบบรู้จักนักร้องคนนึงอ่ะ ที่ดังมากๆในตอนนั้นน่ะแล้วเรามีโอกาสได้รู้จักเขาเขารู้จักเราคือแบบสุดยอดมากกูสักเซสแล้วชีวิตนี้นะคะประสบความสำเร็จแล้ว น้องเขารู้จักเรารู้จักชื่อเราไลน์มาหาเราด้วยก็ไลน์มาเรื่องเสื้อนั่นแหละตอนนั้นก็ อยากแบบเอาหน้าไงก็เป็นในหน้าใครอยากได้ก็แบบว่าเรารับสั่งให้เพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขายได้เยอะ แล้วเราก็ได้หน้าไง เราเอายอดไปให้เขาอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้ติดต่อสานสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ได้คิดเกินเลยไปไกลกว่านั้นนะ แค่คิดว่ากรี๊ดแล้วก็ปลื้มแค่นั้นเอง เพราะเราไม่คิดว่าเราคู่ควรไง เราคิดว่าเราไม่คู่ควร เราแค่นี้เราก็ดี นักหนาดีถมเถจริงๆ เราก็เป็นคนมีคุณค่าคนหนึ่งของโลกใบนี้ เราก็คู่ควรนะคะ ดารามีแฟนเป็นผู้หญิงธรรมดาเยอะแยะ เยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ ดาราก็คนนะเธอ แต่ไม่ได้บอกให้คนไปชอบดาราอะไรอย่างนี้นะ แต่แค่บอกว่าสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ มันก็เป็นไปได้ทุกอย่าง เกิดขึ้นแล้ว นะคะ นั่นแหละ คุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เลือกในสิ่งที่ต้องการ อย่าลืมนะคะ ว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นผู้เลือก ไม่ใช่ตัวเลือก เขาจะเลือกเราหรือเปล่านะ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกหนูหรือเปล่า เอ้า เราก็เลือกสิ หรือความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่เราใกล้จะจบแล้ว เขาชอบนอกใจ เขาชอบมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราต้องชิ่งบอกเลิกมันก่อนนะคะ นี่หลวงตามาสอนมาเลย มันจะบอกเลิกเรา เราต้องบอกเลิกมันก่อนสิ เราจะให้มันมาบอกก่อนทำไมอะไรเงี้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราบอกไปก่อน เพื่อแบบว่าดูดีอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ตอกย้ำความเชื่อ แต่ความเชื่อมันจะเกิดขึ้นได้จากอะไรรู้ไหม จากสิ่งที่คุณต้องการก่อน คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรเนี่ย ขั้นตอนแรกนี่คือสำคัญมาก ในการเขียนเรื่องราวที่ เราต้องการให้มันเกิดขึ้น หรือ Master List คนรักนะคะ จริงๆมีหลาย EP นะ ที่กันจะต้องสอนต่อ นั่นแหละ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่ คุณต้องการ คุณจะได้ บนพื้นฐานของความถูกต้องคือไม่เป็นของคนอื่น หรือว่าไม่ได้ผิดกฎจารีตประเพณี เป็นอะไรที่โฟลว์กับจักรวาล สิ่งนั้นมันจะมาไวเท่ากับที่คุณรู้สึกนะคะ ก็ลองคิดดูว่าคุณจะไปต่อกับกฎแรงดึงดูด แล้วก็จะทำมันให้สำเร็จไหมเนาะ สำหรับวันนี้กันก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอให้คุณกล้าตัดสินใจที่จะเลือกในสิ่งที่คุณต้องการ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ